ภูสิงห์ครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นฮอยพระพุทธบาทครับ เข้าไปเบิ่งครับ โอ้ สูงเลยครับนี่ ยอดเลยเลยครับ เทิงภู เข้าไปเบิ่งฮอยพระพุทธบาทกัน รอยพระพุทธบาทบนภูสิงห์ ถอดรองเท้าเด้อครับ รอยพระพุทธบาท ถอดรองเท้าก่อน ครับผม นี่ เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ บนยอดภูสิงห์ เป็นรูปหยังแน่พี่น้อง รอยพระพุทธบาทยอดภูสิงห์ครับผม สาธุ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวย <laughs> เด้อพี่น้องเอ้ย ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวย สุผู้สุคน มากราบรอยพระพุทธบาทยอดภูสิงห์ครับพี่น้อง สูงครับ มีพญานาคล้อมรอบครับ พญานาคองค์เขียว มาเด้อครับ มาเที่ยวมาชมกัน พญานาค ครับผม